สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Jeet Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำช่องนนปกิจทีวีนะครับ ขั้นตอนแรกก็เลยกดติดตามไว้เลยนะครับ ก็กดกระดิ่งครับ ช่องก็ทำเกี่ยวกับการสตรีมเกม Free Fire นะครับ สตรีมเกม ROV ก็แจกรหัส ROV นะครับ สตรีมสดทุกวัน ใคร FC Free Fire Free Fire ROV Free ก็มาติดต่อทางนี้เลยนะครับ ช่องนนปกิจทีวีนะครับ กดกระดิ่งไว้เลยนะครับ เพื่อไม่พลาดชมคลิปของเขานะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ